สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะมีคำถามมาจากทาง LINE แอดของ Yellow นะครับอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบหน่อย เขาบอกงี้อาจารย์เจี๊ยบ สอบถามนะคะ พอดีจะเปิดสำนักงานกฎหมายจะเปิดสำนักงานกฎหมายนะ
ค่ะอาจารย์
แต่ตัวเองมีวุฒิป.ตรีบัญชีตรงนี้สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทตัวเองได้ไหมคะอาจารย์เจี๊ยบ
อื
อาจารย์เจี๊ยบจะตอบยังไงดีครับ
มค่ะกรณีที่เราจบมาแล้วนะคะจบปริญญาตรีการบัญชีมาเราขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้
อืม
นะคะแล้วคำถามคือพอเราเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยเราจะสามารถทำบัญชีให้กับกิจการของตัวเองได้ไหมนะคะก็คือบริษัทเราเองอะนะคะ
อืม สำนักงานกฎหมายอ่ะซึ่งจะเป็นนิติบุคคลนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกฎหมายหรือบริษัทใดๆก็แล้วแต่นะคะกรณีเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารทำบัญชีเองได้นะคะและเป็นผู้ทำบัญชีอยู่แล้วนะคะสามารถทำบัญชีเองได้เลยไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆเลยค่ะ
อ๋อแปลว่า คุณจะไปเป็นกรรมการบริหารไปเป็นหุ้นส่วนอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นนักบัญชีคุณก็สามารถที่จะเซ็นเป็นผู้ทำบัญชีได้ถูกไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะอาจารย์
อืมซึ่งอาจารย์เจี๊ยบก็เป็นด้วยไหม
เป็นผู้ทำบัญชีค่ะอาจารย์แต่ว่าเรามีหลายคนหุ้นส่วนหลายคนนะคะก็ไม่ได้ทำบัญชีเองค่ะ
โอเค